สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาไหว้ ท่านท้าวเวสสุวรรณ ที่ศาลหลักเมืองอุดรธานีครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณ ที่อุดรธานีนี้เป็น เทพเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอุดรธานีนะครับ เป็นเทพที่ปกปักทางด้านทิศเหนือ การบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณที่อุดรธานี จะใช้ดอกกุหลาบสีแดงเก้าดอกนะครับ แล้วก็มีน้ำแดงนะครับ มีความเชื่อว่าท่านชอบสีแดงเนื่องจากพระวรกายท่านเป็นสีแดงครับ
เข้าหูแน่ เข้าหูหนูแน่
สำหรับท่านท้าวเวสสุวรรณ องค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่ศาลหลักเมืองอุดรธานี นี้เป็น องค์ที่เก่าแก่ มากนะครับ ขอเชิญมาสักการะได้ทุกวันนะครับ ที่หน้าศาลหลักเมืองอุดรธานีครับ สวัสดีครับ